ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด Subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ปิงปิงหรือเปล่า
ปิ๊งปิ๊ง
ปิงปิงไหมปิงปิงอ้ายปิงกันแล้ว
มาค่ะคุณธัญญาแขกรับเชิญของเราหนุ่มคนนี้มาทีไรนะคะคุณผู้ชมค่ะมีของดีๆราคาดีๆแบบที่ทุกคนต้องแย่งกันซื้อค่ะพี่ปอภาคภูมิ
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับพี่หนิงครับสวัสดีครับพี่
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
ยาครับวัน
ะ
ะ
นี้จะบอกว่าเป็นการมาเป็นครั้งพิเศษ
ครั้ง
ค่ะ
เพราะอะไรครับพรุ่งนี้จะหยุดสงกรานต์แล้ว
พิเศษ ใช
อื
พรุ่ง่นี้ 12 เมษายนนะครับหลายคนเตรียมตัวหยุดแล้ว
ม ค่ะ
อือ
รวมถึงพนักงานของบริษัทโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนรวมถึงทีมคอลเซ็นเตอร์เนาะจะทำงานวันนี้วันสุดท้าย
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนจะหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ 12 เมษายนครับแปลว่าวันนี้ใครดูคุยแซ่บ Show วันนี้พิเศษเนาะอาจารย์เป็นหนึ่งก็มาบอกแล้วว่า
ค่ะ
ความพิเศษของการดูเรียกว่าดวงชะตาตัวเองเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ
และความพิเศษอีกหลากหลายอย่างวันนี้พิเศษส่งท้ายครับเป็นโปรส่งท้ายสำหรับแฟนรายการคุยแซ่บ Show ก่อนจะหยุดยาวสงกรานต์ครับวันนี้ 11 เมษายนรายการสดเนาะปกติถามพี่ย่าพี่หนิงแบบนี้ครับซื้อคอลลาเจนไซส์ 120,000 มิลลิกรัมกินได้ประมาณ 1 เดือนอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เป็นพันเป็นพันเป็น
หลักพันหลักพัน
หลัก
พัน
พี่หนิง
พันหลักพัน
เท่านี้
1,000วันนี้เป็นการส่งท้ายและเป็นการมอบของขวัญพิเศษเนาะเอาไปฝากคุณพ่อเอาไปฝากคุณแม่เอาไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้วันนี้จ่าย1,000เท่าเดิมไม่ให้กระป๋องหนึ่งครับขออนุญาตเบิกของเข้ามารายการครับวันนี้1,000ให้
มา
อุ้ย
ของเยอะมากวันนี้จะบอกว่าของเยอะจริงๆครับวัน
โอ้โห
สี่เลยเหรอ
นี้ ฟรีเลยครับวันนี้1,000ให้1กระป๋องครับ
ค่ะ
1,000ให้2กระป๋องครับ1,000ให้3กระป๋องครับและ1,000ให้4กระป๋องขออนุญาตวาง
น้อยไปค่ะ
ยังน้อยอยู่เหรอครับอ่ะถ้ายังน้อยไปอันนี้ขออนุญาตนะขออนุญาตถ้ายังคิดว่าน้อยไปนะครับขออนุญาตเบิกของแถมหน่อยพี่หนิงทักมาก็อัดแถมต่อ
จริงๆอ่ะมันไม่
ของแถมของแถม
วันนี้ใครดูใครดูอยู่นะครับ
น้อยไปหรอก มันไม่น้อยไปหรอกแต่ว่าหนิงแกล้งเพราะรู้ว่าคุณปอต้องมาเยอะแน่นอน
ไม่น้อย ให้ตามใจพี่หนิงมานี่ครับผมจะขออนุญาตให้ถั่งเช่าฟรี1 กล่อง
หนึ่ง
ค่ะ
ให้ถั่งเช่าฟรี 2กล่องครับให้ถั่งเช่าฟรี 3กล่อง
สอง สาม
หู
ครับให้ถั่งเช่าฟรี 4กล่องและให้ถั่งเช่าฟรี5กล่องหมดหน้าจอให้จ่ายแค่1,000
สี่ ห้า
เดียวคุ้มหรือไม่คุ้มครับ
หมด แค่ให้แค่นี้เหรอไม่มีอีกเหรอ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเบอร์อย่างที่10ครับดูแลค่าจัดส่งให้ครับเป็นการจัดส่งฟรีทั่วประเทศแบบนี้พี่หนิงโอเคไหมฮะ
จริงๆเหรอแค่นี้จริงๆเหรอ
เดี๋ยวเบิ้ล2ชุดมีของแถมให้อีก
นี่
โอเค
มีอาพิยาโอเคไหม
โอเคโอเค
จริงๆอะคุณปอมาทั้งทีอะอลังการรู้ว่าเขาแกล้ง
ครับ แก
เพราะจริงๆมาแล้วเยอะเยอะมากอะ
ง
เยอะไงไม่แล้วเขาแกล้งเขาก็ให้นะ
เยอะจริง ครับ ให้จริงๆให้จริงด้วยทยอยให้ทีละอย่างนะอ่ะดังนั้นใครที่เปิดคุยแซ่บ
จริงใจดีมาก ค่ะ
Show เปิดช่องวัน31ค้างมาอยู่ผมบอกวันนี้นี่คือโปรทิ้งทวน
ค่ะ
ค่ะ
และทิ้งท้ายก่อนเทศกาลสงกรานต์นะครับพรุ่งนี้ไม่เกิน
ค่ะ
24 ชั่วโมงครับ 12 เมษายน 2567 เนาะใครเตรียมตัวไปเที่ยวเทศกาลสงกรานต์อยากให้จองโปรนี้ไว้ก่อน
ค่ะ
เร่งให้ของไปส่งวันไหนแจ้งคอลเซ็นเตอร์ได้เช่นส่ง 15 ไหมส่ง 16 ไหมหรือส่งหลังสงกรานต์ไหมแจ้งคอลเซ็นเตอร์ได้และวันนี้ก่อนตอนนี้บ่าย 2 นิดๆอ่ะให้โทรก่อนบ่าย 3 เพราะวันนี้
ค่ะ
คอลเซ็นเตอร์ผมจะเลิกงานบ่าย 3 โมงตรง
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อหยุดยาวเทศกาลวันสงกรานต์นั่นเอง
ค่ะ
แล้ววันนี้ย้ำนะครับตัวคอลลาเจนที่หยิบมาฝากตัวนี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าจุดเด่นตัวนี้มีทั้งไดเปปไทด์
อืม
ไตรเปปไทด์ type 2 แคลเซียมคือดูแล กระดูกข้อต่อผมผิวเล็บและตัวนี้ความพิเศษหนึ่งอย่างของกระป๋องเงินแบรนด์โดนัทคือเพิ่มโปรไบโอติกปกติโปรไบโอติกเจอที่ไหนครับนมเปรี้ยวกับโยเกิร์ต
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ช่วยระบบย่อยของลำไส้นะฮะวันนี้ให้4กระป๋องพันและจุดเด่นของกระป๋องเงินตราโดนัทตัวนี้คือปกติวางจำหน่ายที่ไหนครับร้านบูธครับวัตสัน
ค่ะ
CJ Big C Lotus ตามที่เห็นบนหน้าจอและถ้าคุณเทียบราคาและคุณไปซื้อเองอ่ะ4กระป๋องยังไงก็เกินพัน่
ใช
และวันนี้พิเศษครับเทศกาลสงกรานต์ครับขออนุญาตให้ของขวัญเนาะไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ครับตัวนี้คืออะไรครับถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีความภาคภูมิใจมากที่สุดของเราคือตัวนี้วางจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น
ค่ะ
หนึ่งในร้านค้าที่เอาอาหารเสริมไปวางจำหน่ายยากที่สุดคือเซเว่นอีเลฟเว่นครับ
ค่ะ
มาตรฐานสินค้าต้องถึง
เห็นเห็น
มาตรฐานโรงงานต้องถึง
เห็นเห็นเห็นเพราะวันก่อนเข้าเซเว่นไปแอบซื้ออยู่
ใช่ แอบซื้ออยู่นะครับ
ใช่
ตัวนี้เหมือนพี่หนิงซื้ออย่างต่ำถ้าซื้อกล่องใหญ่แบบนี้
แพงกว่านี้แพงกว่านี้แพงกว่านี้
แพงกว่านี้ 475 บาทถึง500 บาทแต่วันนี้ไม่ต้องสนใจราคาเพราะอะไรครับเราแถมฟรี5กล่อง
ค่ะ ค่ะ
1กล่อง 2กล่อง3กล่อง4กล่อง5กล่องเอา500คูณ5โดยประมาณน่ะเกือบ
อืม
2,500 บาทเยอะมาก
ค่ะ
แถมให้เพราะเป็นเทศกาลสงกรานต์อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าแล้ว
เย้
ค่ะ
และย้ำตัวนี้ว่าเหมาะสำหรับใครครับเทศกาลเหมาะมากๆครับหนึ่งในเทศกาลมันจะมีวันนี้ครับวันครอบครัว
อือหือ
อ่า
14 เมษายนแบบนี้
อ่าใช่
เอาไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้แล้วตัวนี้เหมาะสำหรับใครครับคุณพ่อคุณแม่บางคนโทษนะเวลาอายุมากขึ้นสังเกตนอนไม่ค่อยหลับ
ค่ะ อือหือ
อ่า
ตีหนึ่งตีสองพลิกซ้ายพลิกขวา
ค่ะ
ค่ะ
ตีสามตีสี่บางทีตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้ว
ค่ะ
ถั่งเช่าตัวนี้ช่วยให้หลับลึกตื่นมาสดชื่นตื่นมากระปรี้กระเปร่าแล้วสังเกตครับระหว่างวันคุณพ่อคุณแม่หรือใครที่อายุมากขึ้นน่ะจะนอนจะเรียกว่าจะนอนอยู่ตลอดเวลาอยากจะเข้านอนอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ถั่งเช่าตัวนี้ถ้ารับประทานครับมันจะช่วยให้สดชื่นตลอดทั้งวันแล้วคุณก็จะมีเรี่ยวมีแรงดูแลลูกดูแลหลานแล้วก็ใครที่รู้สึกไม่สดชื่นไม่กระปรี้กระเปร่าเหมือนแบตจะหมดตลอดเวลา
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ช่วยเรียกว่าดูแลร่างกายเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้แล้วตัวนี้ยังเพิ่มมัลติวิตามินบีคือบำรุงสมองเนาะขอราคาถั่งเช่าขึ้นมาอวดอีกหนึ่งรอบเนาะ
ค่ะ อ่ามาเลย
ปกติไปซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นเองได้นะฮะ1กล่องเกือบ500 บาทวันนี้แถมให้5กล่องกินต่อเนื่อง5เดือนแล้ววันนี้คอลลาเจนก็4กระป๋องพันเท่านั้นเองพาพี่หนิงพาพี่ย่าและพาท่านผู้ชมครับไปดูโปรรอบที่1พร้อมกันทั่วประเทศครับ
ค่ะ
นี่คือการขึ้นโปรครั้งที่1เนาะจำง่ายๆครับวันนี้จ่ายแค่พันเดียวครับเอาคอลลาเจนไปทั้งหมด4กระป๋องกินได้4เดือนเนาะกระดูกได้ข้อต่อได้ผมได้ผิวได้เล็บได้และดูแลเรื่องของนะครับโปรไบโอติกที่เจอเฉพาะในนมเปรี้ยวกับโยเกิร์ตเนาะใส่เข้าไปในคอลลาเจนด้วยให้คุณกินง่ายนะครับและวันนี้แถมถั่งเช่าให้กินฟรีอีก5กล่องหมดหน้าจอคุณนับดูนะครับคอลลาเจน4ถั่งเช่า5คือ9ชิ้นกินได้9เดือนสั่งเมษากินถึงมกรากุมภาปี
ค่ะ
โอ
หน้าเนาะ
โอ้คุ้ม้มาก
ใครสนใจคุ้มมากครับใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับ02ครับ026 5888ย้ำนะงบ 1,000 บาทครับได้คอลลาเจน4กระป๋องกินต่อเนื่อง4เดือนครับกระดูกได้ข้อต่อได้ผมได้ผิวได้เล็บได้และเพิ่มโปรไบโอติกครับแถมถั่งเช่ากินฟรีอีก5กล่องเนาะหมดหน้าจอที่คุณกำลังเห็นบนหน้าจอทีวีณขณะนี้คุณจ่ายเพียงแค่พันเดียวและเราบริการส่งฟรีด้วยนะครับใครสนใจโทรครับ 026 5888 ย้ำนะ งบ 1,000 บาทครับ ได้คอลลาเจน 4 กระป๋องกินได้ประมาณ 4 เดือนเนาะให้ถั่งเช่ากินฟรีอีก
ค่ะ
5 กล่อง เซตนี้คือ 9 ชิ้นนะครับ กินได้ 9 เดือนเต็มๆเนาะแบงค์พันแค่ใบเดียวครับ 02 026 5888 ย้ำนะครับ 02 026 5888 โปรนี้ย้ำอีกครั้งว่าบริการส่งฟรีและเก็บเงินปลายทางได้ พี่หนิงพี่ย่าเห็นโปรนี้แล้วทำไมแฟนๆคุยแซ่บโชว์วันนี้ก่อนจะสงกรานต์ต้องซื้อโปรนี้ครับ
โอ้ยคุ้มนะพี่แต่หนิงอยากได้คุ้มกว่านี้พี่ปอ
คุ้มไหม อยากคุ้มกว่านี้ใช่ไหม
ใช่พี่ปอต้องจัดที่มันคุ้มกว่านี้
เดี๋ยว เราเก็บชุด 2 ไว้ท้ายๆรายการนิดนึงอ่ะ
อ่า
มีของแถมอีก
พี่ย่ามีของแถมอีกอ่ะพี่ย่าทำไมต้องซื้อโปรนี้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์อีกไม่กี่ชั่วโมง
ค่ะ
เฮ้ยแต่จริงๆเอาไปฝากพ่อแม่ใคร
ข้างหน้าครับ
ใช่เอาไป
กลับบ้าน
คุ้ม
ฝากญาติ
ด้วยได้
ยังไง
ผู้ใหญ่
เนาะ
ก็คุ้มเพราะ1,000 อ่ะใช่ครับ
จริงๆเวลาเราไป รดน้ำดำหัวมีของฝากผู้ใหญ่
เนี่ย เป็นของ
อ่
ด้วย
แพ็คให้ใส่ลังใหญ่ๆไปเลยและเราบริการส่งฟรีใครอยู่จังหวัดอะไรโทษนะครับบางคนที่เกียจหอบไป
า ใช่ ค่ะ โอ้ไม่ต้องขนไปเองด้วย
แจ้งได้ครับเช่นอยู่กรุงเทพแล้วอยากส่งไปอุดรส่งไปหนองคายส่งไปเชียงใหม่เชียงรายหรือว่าลงใต้ไปสงขลาไปอะไรแบบนี้แจ้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
call center ได้
ค่ะ
แล้วจะชำระเงินก่อนเพื่อให้ของไปส่งก็ได้
ค่ะ ค่ะ
บางคนไม่ชำระเงินไปเก็บกับพ่อแม่ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ไม่ได้นะต้องชำระให้เรียบร้อยก่อน
ใช
แต่ถ้าส่งที่บ้านอ่ะเก็บเงินปลายทางได้
่
ค่ะ
แต่ถ้าเราฝากใครก็ชำระก่อนนะอย่าไปลำบากคนอื่นนะครับอ่ะพี่หนิงทักมาว่าแล้ว2ชุดแถมอะไร
ชำระก่อน ค่ะ ค่ะ
ขอโปรแบบ2ชุดขึ้นมาอวดพี่หนิงและอวดท่านผู้ชมหน่อยทุกท่านครับคือบอกแบบนี้ครับวันนี้1ชุดคุณจ่ายเพียงแค่
อ่า
1,000 บาท
ค่
ค่ะ
คุณได้คอลลาเจนทั้งหมด4กระป๋องกินได้ประมาณ4 เดือนนะครับแถมถั่งเช่าบำรุงร่างกายอีก5กล่องเอาเซตนี้เราเรียกว่าเซตแรกก่อนเซต
ะ ค่ะ
1,000 บาทได้ของ9ชิ้นกินได้9เดือนใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอเนาะ02ครับ026 5888ย้ำครับ02 026 5888บางคนซื้อฝากผู้หลักผู้ใหญ่เอา2ชุดก็ได้
ค่ะ
ใครเอา2ชุดขวามือนี่คือของแถม
ค่ะ
ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มครับของแถมมีอะไรบ้างขวามือแรกด้านบนก่อน12ขวดตัวนั้นคือเวอร์จินดิ้งเวอร์จินดิ้งเยอะมากครับตัวนี้คือบำรุงภายในผู้หญิง
โอ้ โห ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วด้านล่างอีก4ถุงใหญ่เป็นกาแฟสุขภาพ
โอ้โห
ค่ะ
อีก4ถุงใหญ่บรรจุอีก5ซองย่อยเป็นทั้งหมด20ซองย่อย
ค่ะ
ค่ะ
ใครสนใจ 1,000 ก็แจ้ง call center เอาไป9ชิ้นใครเบิ้ล2ชุดก็ของแถมอีกประมาณทั้งหมด16ชิ้นเนาะย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายครับ02 026 5888ย้ำครับ02 026 5888โปรนี้บริการส่งฟรีและเก็บเงินปลายทางได้คร
ค่
โหจุกๆ
ับ
ะอ้าวขอบคุณพี่ปอมากคุณผู้ชมค่ะ
เลยอะค่ะ
เยอะจริง
รีบโทรนะแล้วพี่ปอบอกว่าให้โทรถึงแค่บ่าย3 โมงของวันนี้นะคะเพราะ call center ต้องหยุดสงกรานต์แล้วนะคะ
ถูกต้องถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
020265888 นะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะสั่ง1ชุดก็ได้สั่ง2ชุดก็ได้ของแถมเพิ่มนะคะ
จริง ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณปอ
ขอบคุณนะพี่
ได้
นะคะ
ปอ
ขอบคุณพี่
ขอบคุณค่
เดินทางสงกรานต์ให้มีความ
หนิงขอบคุณพี่ย่าครับ
ะ
สุข
มีความ
ค่ะ
นะคะ
สุขสงกรานต์เช่นเดียวกันครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีนะคะวันที่17เมษายนนะคะกับเทปพิเศษนะคะใครเอ่ยคุณ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ คุณเคลลี่ธน่ภัทรนะคะกับน้องพลอยไพลินโอ้ยบอกเลยว่าคู่นี้คำว่าคลั่งรักเนี่ยยังน้อยเกินไป
นี ค่ะ
ดิฉันสัมภาษณ์เองยังรู้สึกโอ๊ยเป็นคู่รักที่ฟินมาก
เห็นเขาบอกว่ามันจะมีบางมุมที่เราไม่เคยรู้เกี่ยวกับพี่เคลลี่
เขาทะเลาะกันในรายการด้วยแต่เป็นการทะเลาะกันที่โคตรน่ารักเลยอ่ะ
อุ้ยจริงเหรอ ตายแล้วตายแล้วน่าดูมากเลยนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะ วันพุธที่ 17 เมษายนนี้นะคะ
ค่ะ
เวลาบ่ายโมง15 นาทีต้องดู แล้ววันนี้นะคะ
ค่ะ
เราทั้งหมดต้องลาไปก่อนนะคะ เที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุขนะคะ
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงขับรถระวังกันด้วยนะคะ ทุกท่าน
ใช่ค่ะ
วันนี้เราทุกคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บShowจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ